อ่ะพวกเราพร้อมยัง พร้อมแล้วลุยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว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 
ไหวไหมเนี่ย
ไอ้ล้มไหมเนี่ยล้มไหมเนี่ยเฮ้ย
รถเนี่ยไหวไหมเนี่ยแก่งที่หายเลย
อย่าไปเร็วดิอย่าไปเร็วอย่าไปเร็วอย่าไปเร็วตามมาตามมา เอาละครับวันนี้ก็พานักเรียนไปทัศนศึกษาที่ สวนสัตว์โคราชนะครับม.4 ทั้งระดับนะครับ ทั้งหมด14ห้องนะฮะ ตอนนี้เพื่อนสมาชิกของเราก็มากันพร้อมเพรียงแล้วนะครับเราก็กำลังทำการเช็คชื่อนะครับเพื่อจะให้นักเรียนขึ้นรถ 7:30 นนะครับ เราไปทักทายเด็กๆกันหน่อย
ครูนี่หนูไม่ได้แต่งหน้า
อุ้ยแต่งก่อนแต่งก่อนบนรถแต่งก่อนแต่งก่อนแต่งเลยแต่งเลยแต่งเลยสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ คุณครูหน่วยมีอะไรจะ ทักทายก่อนไหม
เหนื่อย
เหนื่อยยังไม่ไปเลยครับ อันที่หนึ่งของเรานะครับเคลื่อนขบวนออกมาแล้วนะครับพร้อมที่จะไปขึ้นรถบัส รถบัสคันแรกก็จอดอยู่ครับประตู ทางฝั่งทิศใต้ ทิศเหนือของโรงเรียน เดี๋ยวเราไปกันนะครับ เราเรียนขึ้นรถแล้วครับตอนนี้โอเคนะครับ
ก็ยินดีต้อนรับนักเรียนทุกคนนะคะ ก็รถเรา จำนวนเท่านี้นะคะ เราก็สามารถแยกที่นั่งได้ไม่จำเป็นต้องนั่งติดกันก็ได้แล้วแต่นักเรียนเลยนะคะ นั่งได้ตามสบายใจเลยนะคะ จะนั่งตรงไหนก็ได้
มาก
You don't swing it like it used to, man. I give you credit.
แวะห้องน้ำนะครับอเมซอน ก็รอกาแฟนะครับเอาละครับตอนนี้เราก็ เตรียมตัวจะขึ้นรถแล้วนะครับเพราะว่ามาพัก เข้าห้องน้ำตอนนี้พวกเราโอเคไหมครับโอเคครับพร้อมลุยไหมครับ ลุยครับเจอกันที่สวนสัตว์นะครับ ขึ้นรถเลยครับผมโบกมือไทยหน่อยวู้ พร้อมแล้วขึ้นรถเลยนะครับนักเรียน ขึ้นรถเลยครับขึ้นรถเลยขึ้นรถเลย ครับก็เก็บเงินเธอได้อะ
รางวัลครับ
สุดยอดสุดยอดปรบมือปรบมืออันนี้คอนเทนต์หรือเปล่านี่คอนเทนต์หรือเปล่านี่ ทำไมตกเหรอ เอาไป โอเค ถึงแล้วนะครับสวนสัตว์โคราชเด็กๆครับถึงแล้วนะครับ เดี๋ยวถ่ายรูปรวมม.4/2 นะครับโอเคไหมครับพร้อมไหมครับเด็กๆพร้อมก็ได้นะพร้อมนะ เดี๋ยวถ่ายรูปกันก่อนนะครับอันนี้ถ่ายวิดีโออยู่เดี๋ยวรอถ่ายรูปรวม มาลูกมา เอาลงหมดแหละเอาลงแหลก <laughs> เอาลงหมดแหละ อุ้ยเห็นผู้ดังเลยอ่ะเมื่อกี้เอาปลาไปกินข้าวก่อน ใครจะกินข้าวก่อนมากินเด้อสวนอาหารอยู่ตรงนี้ มาใครจะกินข้าวมากินข้าวกันก่อนเราลุยทีเดียวไป เอาละครับเราไปกินข้าวกันก่อนครับตอนนี้กองทัพต้องเดินด้วยท้องมากินข้าวก่อน นี่ต้องแลกคูปองไหม โอ้คูปองอยู่ตรงนู้น กินนะครับเรามีเฟรนช์ฟราย ข้าวมันไก่ นะ ส้มตำก็มีนะครับอาหารอีสาน ก๋วยเตี๋ยว ขนมจีบลูกชิ้นทอดนะผลหมากรากไม้ น้ำแข็งใสก๋วยจั๊บขนมจีนข้าวราดแกงตามสั่งมีหมดเลยนะครับ ครับ
พริกน้ำปลาโถสีน้ำตาลนะจ๊ะลูกค้า
พนักงานตรวจบัตรน่ารักมากนะครับทุกคนนี่ตรวจบัตรแล้วเป็นอย่างนี้นะครับ นะอีกัวน่าหัวแรดมันเป็นยังไง มันอยู่ไหน นู่นอีกัวน่าหัวแรด เจอไหมครับทุกคนอีกัวน่าหัวแรด ค้างนิ่งเหมือนหุ่นเลยนะครับ
ไหนอ่ะ
<laughs> ฮะ
มาดูน่ากลัว
โอ้ยน่ากลัวอยู่นี่ใช่ไหม <laughs> เฮ้ยมันโผล่หัวมาแล้วนี่ โอ้โหตัวอะไรเนี่ย มันโผล่หัวมาเมื่อกี้
เนี่ย
เหี้ยดำ
Yes is เฮียดำ
ดำเมียดำโอ้เหี้ยดำเลยเนี่ย
เฮียดำ
เหี้ยจริงๆเหี้ยจริงๆครับทุกคนเหี้ยจริงๆครับเหี้ยดำ
คือจะแก่มากเลยนะเนี่ยเต่ายักษ์อัลบราดาบรา
เต่ายักษ์ อัลดาบ้าเหรอ
อัลดาบรา
สองตัวเลยนั่นน่ะ
อัลดาบรา
นึกว่าก้อนหินนะทุกคนดูสิ มันใหญ่มากเลยนะครับ เด็กๆยังไม่เหนื่อยนะครับ โอ้ เหนื่อยยังเหนื่อยยังเหนื่อยยัง ไม่เหนื่อยนะไปดูอะไรมาเมื่อกี้ไปดูอะไรมา
ไปดูช้างน้อย
อ๋อ สู้ๆ
เหมือนเขาแบบว่าไอ้มาเล่นกันมันเร็ว
เล่นกล้องเขาเล่นกล้อง
ไอ้มาเล่นกล้องนะ มนุษย์เนี่ย ตัวแก่มันก็จะตายไปเรื่อยๆมันก็จะมีลูกของมันเห็นไหม
ดีค่ะนั่งเล่นอยู่นี่เลย
ซีซ่าซีซ่าเนี่ยซีซ่า
สวัสดีค่ะรถไฟจอดสนิทสักครู่นะคะ ก็น่าจะเป็นโซนของนกเงือกนะคะด้านหน้านี่เลยด้านขวามือนะคะ
บ๊ายบายทุกค
มีทั้งนกกกนกแก๊กนกเงือกหัวด้านและนกเงือกกรามช้างค่ะ
น ช้างแอฟริกา ช้างแอฟริกา เป็นสายพันธุ์ที่มีความดุร้ายนะครับไม่เหมือนกับช้างเอเชียของเรา ลักษณะลำตัวสูงหูใหญ่ นะครับ นักเรียนที่หน้าตาดีอีก2 คนแอบมาจีบกันนะครับ <laughs> แล้วเราก็จะไปถ่ายช้างตรงนี้ ใกล้ๆเลยแบบนี้เลยครับทุกคน นี่โอ้โหทุกคนตัวใหญ่มาก เดี๋ยวจะไปดูยีราฟต่อเลยนะครับ ไป แล้วเราก็เจอนักเรียนที่น่ารักนิสัยดีจะปั่นจักรยานให้ครูนั่งนะครับ เหนื่อยยัง
เหนื่อยแล้วค่ะ
เอาเหนื่อยเหรอ ก็จะปั่นให้นั่งซะหน่อย โอ้นี่เราไปถ่ายใกล้ๆช้างดีกว่า นี่ใกล้ๆเลยทุกคน นะครับ
ทักเพื่อนหน่อยทักเพื่อน
ทักทายกล้องหน่อย
ครูครับกว่าพวกผมจะได้มาพวกผมรถเสีย
รถเสียอยู่ไหนอ๋อคันหนึ่งไปรับดิอันนี้พวกเราเพิ่งมาใช่ไหมห้องไหนนะห้องไหนห้อง5ไหมห้อง5เนาะโอเคโอเคโอเค ปิ้งนี่แล้วก็ข้างหน้า เราจะไปดูยีราฟกันนะครับ โอเค อยู่ข้างหน้าแล้ว นี่เขาปรับปรุงใหม่นะครับก็ ใกล้ชิดกับยีราฟมากขึ้นนะครับ
เอา survey เฉย
สวย โอ้สวยสวย นี่ ใกล้ชิดเลยนะครับใกล้ชิดมาก
เนี่ยใจตัวเนี้ยมันจะกินเนี่ยลูกเนี่ยไม่ให้ตัวเนี้ยตัวอื่นมันไม่กินอ่ะตัวเนี้ย
เนี่ย
IG
IG อะไรอ่ะฝากไว้ดิอ่ะ
เอาไปเลย
ว
ลารัตนะครับฝากด้วยครับร้านลูกชิ้น
โอเค เดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์ นะครับนักเรียนทั้งสองคนก่อน เหนื่อยหรือยังครับ
ไม่ค่ะไม่เหนื่อย
อันนี้สีทับไหนเอ่ย
4/6ค่ะ
ชื่ออะไรคะ
ครูจำหนูไม่ได้จริงๆหรอ
โอ้จำไม่ได้เลยอ่ะเบญญา
หนูชื่อวราวันกิจจารุวัฒน์ค่ะหนูมาดูสัตว์ลุกลานหนูจะบอกว่าหนูตั้งใจเรียนมากหนูนึกถึงครูตลอดเลยนะคะคุณครู
จริง
พันดา
<laughs> ครูอนันดา
ดูสัตว์ทุกตัวหนูก็ศึกษาว่าสัตว์ตัวไหนเป็นสัตว์ลุกลานบ้าง
โอเค
ทำให้หนูรู้ว่า
เรานี่
แหละค่ะสัตว์ลุกลาน
ใช่ไหมโอ้โหขนาดนั้นเลย
ใช่ค่ะ
ไหวไหมครับทุกคน
ไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวเอ้ยต้องไหวดิต้องไหวต้องไหวเติมพลังเติมพลังเติมพลัง เอาเนี่ย นักเรียนบพเราบุกสวนสัตว์เนี่ยครับเสื้อชมพูเต็มไปหมดเลย หมูไม้มาบื้อหน่อยเหนื่อยยังเหนื่อยยัง
ยังครับ
ฮะ ไม่ไหวเหรอ ครบรอบหรือยัง
ครบแล้ว
ครบแล้วอะไร
อ้าว
ยังไม่ไปดูเลย
ใช่เหรอ
สิงโตดูหรือยัง
ดูแล้ว
อ่ะพวกเราพร้อมยัง พร้อมแล้วลุยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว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 
ไหว
ล้มไหมเนี่ยล้มไหมเนี่ย
รถเนี่ยไหวไหมเนี่ยเก่งที่หายเลย
อย่าไปเร็วดิอย่าไปเร็วอย่าไปเร็วอย่าไปเร็วตามมาตามมา
ฟิวแฟนสุด
ๆฟิวแฟนมากตอนนี้ <laughs> ตอนนี้เราอยู่กับ4/9นะครับ คุณละพีไหวไหม
ไหวครับ
ไหวนะครับ
ชิวอยู่แล้วครับ
ชิวครับชิวชิว โหแรดขาว อยู่นู่นนะทุกคนใกล้ๆนั่นนะเห็นไหม
1 2 3อีกรูปนะคะ
นอนอยู่ข้างบนโขดหินนะครับ ข้างล่างก็มีนะครับไหนครับมองไม่เห็นครับ โอ้อยู่ข้างล่างเดี๋ยวเดินไปดู เห็นไหมครับนอนอยู่เนี่ย นอนหลับอย่างเดียวเลย ลายสวยมากเลยทุกคน เรียกว่าเสือไว้ลาย ก็คงจะเป็นขบวนสุดท้ายนะครับตอนนี้ก็จะเดินทาง กลับไปที่ศูนย์
เดี๋ยวเราขออนุญาตลงตัวรถนะคะ
อาหารนะครับเพื่อรอเด็กๆวันนี้ไฮยีน่านะแต่ว่าไม่ได้จอดดู นะครับนี่
กูจะไปลงไหนครับ
ลงหลายช่องทางอยู่ อร่อยไหมครับ
อร่อยครับ
อร่อยมากเลย โอ้พวกเรากินรายการ อร่อยไหมเหนื่อยไหม โอ้ยไม่เหนื่อยไปอีกรอบนึง ดูพวกนี้บ้างโอเคไหมครับ
โอเคครับอาจารย์
โอเคครับ อันนี้อะไรครับนี่
ได้มันจะได้
อ๋อ
อันนี้เย็นตาโฟต้มยำ
เย็นตาโฟต้มยำอร่อยไหม ครับ
ดูค่ะ
ทำไมไม่กินผักอ่ะ นี่กินผักมีประโยชน์มีประโยชน์กินผักกินผัก
วันนี้ก็ไม่กินผักค่ะ
ไม่กินเหมือนกันเหรอ
หัวหน้าเขาโต
เอแค
ไม่ชอบกินผัก
เอแค
อ๋อผิด
เอาผิดเหรอ
คือมันผิดเหรอ
โอ้ตั้งใจเรียก แล้วพี่
สวัสดีครับ
กินข้าวยัง สั่งโอ้เนี่ยวีรโชติไม่มาเรียนแต่มาทัศนศึกษานะครับทุกคนครับดูครับ ของแท้นะครับของแท้นะครับ เรียนไม่มาทัศนศึกษาไม่ขาดครับวีรโชติครับฮะ
มาเที่ยวครับมาเที่ยว
เอาแบตก้อนที่สองไงก็กำลังเปลี่ยนอยู่พอดีไง มีหลายก้อนเนี่ย ฮะ เดี๋ยวเอาตอนนี้ไม่หมดถ่ายได้เนี่ยถ่ายได้เนี่ยเอาเนี่ยเอาโอเคไหม อร่อยไหมครับ สุดยอดมากทุกคนเหนื่อยไหมเหนื่อยไหม มีข้าวขาแมวใช่ไหมนี่อ๋อใช่ข้าวกะเพรา เป็นไงครับเด็กๆเหนื่อยไหมเหนื่อยไหม
สวัสดีค่ะ เหนื่อยมาก
เหนื่อยมากเหรอนี่เพื่อนเราลงไปเล่นในน้ำหลายคนนะ
จริงเหรอ
จริงเพราะมันร้อนไงเขาไปเล่นกัน
กลัวไม่ทันไงก็เลยไม่
ก็นั่นไงแต่ว่าพวกนั้นเขาตั้งใจมาเลย โอเคไหมครับ โอเคนะแบบถ่ายคนกินข้าว งามมงคล โอเคไหม ไออุ่น อิ่มไหมคะ เป็นไงคือไหมเข้าท่าไหม เบิร์ก
ก็ถือว่าอร่อยอยู่ครับแต่ต้องกินน้ำตามเรื่อย
เอาเค็มใช่ไหมเนี่ยลักษณะเหมือนเค็ม อันนี้ก็ กำลังต่อแถว นะครับซื้อคูปอง ครับผมครับครับ อร่อยไหมครับอร่อยไหมอร่อยไหมอร่อยไหม
อร่อยครูลงช่องยูทูบไหนนี่
ของครูนี่แหละติดตามชมครูอัศวินรีวิวแหลก เฮ้ยทั้ง Facebook ทั้ง YouTube เด้อครูอัศวินรีวิวแหลกเข้าไปดูเลยเดี๋ยวตัดต่อเดี๋ยวลงให้เลย
ได้ค่ะ
แล้วเป็นไง อร่อยไหมอ่ะ
อร่อยครับอร่อยครับ
เอาทำไมได้มาทำไมได้มาเขาอ่ะ
ผมม.4อาจารย์
เฮ้ยม.4เหรอนึกว่าม.5เฮ้ย
ทานข้าวครับแอคหน่อย
ครับผม
แอคหน่อย
เอาอร่อยนะ คุณครูอร่อยไหมครับ
อร่อยค่ะยังไม่ได้กินเลย
ครับ สวัสดีครับคุณครูทุกท่านนะครับ เหนื่อยกันไหมครับ
ไม่เหนื่อย
โอ้
สนุกมาก
สนุกนะปีนี้อากาศดีนะครับ นี่ก็โอ้โหได้อะไรทานครับวันนี้ มีลูกชิ้นนะครับโอ้ซอยจุเหรอเดี๋ยวกลับถึงบุรีรัมย์ก่อนนะเดี๋ยวกินซอยจุกันโอเค เหนื่อยไหมพวกเรา ทานข้าวกันก่อน โอเคไหมครับนี่มี FC เขาเยอะนะเนี่ย แล้วเรียกว่าถ่ายด้วยนะครับได้เกียรติเสียถ่ายแล้วครับ
พูดมันแดดส่องหน้า
แดดส่อง
ใช่ไปถามดิ
แก้ว เอาละครับตอนนี้พวกเราม.4 ก็พร้อมเดินทางกลับแล้วครับแล้วพบกันใหม่ครั้งหน้าครับปรบมือ สุดยอด